ดีครับสุรศิลป์พาโชว์มณีพารวยนะพี่น้องมาตามแนวทาง ความฝันลูกแม่สงนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ เข้าสองงวดติดแล้วพี่น้อง สองห้าห้าสองนะครับ เอางวดนี้มาตามกันต่อสองมกราคมหกเก้านะครับ ไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับแม่สงสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ะแม่สง
มาตามแนวทางแม่สงก็ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมา
มาตามเนี่ย
ได้โชคมันแก่แม่สง
ก็ได้อยู่ งวดนี้จังได้แต่ฝันเห็นเขามาอีกคือเก่าสองคนพ่อลูก
งวดขอถามถามงวดที่ผ่านมาเนี่ยแม่สงว่าจังไดฝันจังไดก่อนครับ
อันงวดที่แล้วก็ฝันว่าเห็นพ่อกับลูกเขามาละพ่อลูกเป็นผู้ฝัน
อืม
โอ้
บัดนี้
ลูกสาวแม่สงเป็นผู้ฝัน
ก็ อ่าก็เลย พากันซื้อเพราะว่าเขาเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
จ้ะ
แล้วก็ เกิดก็ยี่สิบห้าตายก็ยี่สิบห้า
อืม
บัดนี้ก็เลย พากันซื้อหาสองสองหา งวด ก็เลยได้ผู้ละหาพันนะบ่กล้าซื้อหลาย
วางวันที่สิบหกบ่แม่สง
แม่น บัดนี้ก็เลยอัน ซื้อไปแล้วก็ ก็ฝันดีอยู่
ครับ
บัดนี้มันเลขเข่าแล้วเด้อบาดนี่ว่า มาเข่าแม่ว่ามันมาก็สิมาลางละบทมันออกแล้วแม่ว่าพอมันมาหาสองสองแล้วมันบ่
อืม
สองหาสอง
ก็เลย
อืม
เอาพ่อสอเขา
ครับ
อืม
กลับไปปีเขาเกิดอันนั้นมือมือเขาเกิดแล้วที่ยี่ห้าพ่อสอกับสองพันห้าร้อยยี่ห้าอีก ก็เลยได้ตัวนั่นล่ะ
ครับ
มาซื้อเก้าสี่ แปดห้าเก้าสี่เลขบนนั่นน่ะเลขสามตัวพุ่นน่ะ มาซื้อเลขที่บ้านเขาบ่ แปด หนึ่งห้าเงินหนึ่งห้าแปดก่อนเลยนะสิน นั่นล่ะ
อืม
บัดนี้เก้าอันมากันอยู่กลางซะว่าจะได้เลขสามตัวนั่นน่ะ
อืม
บนนั่นน่ะ นี่มันฝันย่ำใดมันจะได้เลขเออฝันเห็นพอกับน้องมันมันจะเลขสิมานะ มันจะซื้อสองหาแล้วว่าจะหาสองมันออกแล้วพ่อแม่ว่ามากับมาลางมาลางตบปากเจ้าของเนี่ยมันมาลางอีหลี <laughs> วันนี้ก็ฝันจังสั่นละฝันพอก็มากับน้องกันละ
อืมฝันแบบใดก็ฝันว่างใดก็
ฝันว่าเห็นพอพอเขามาคือกันพอมาไปนอนอยู่โรงพยาบาล
งวดนี้
เตียงมันก็ยีบหายนี่บัดนี้เตียงที่มันนอนนั่นน่ะ ฝันเห็นพ่อมาหาข้าวให้กินโจบเจีย
อืม
บัดนี้ก็มันมาตัวเก่ากันสองหาเริ่มตัวผู้แม่วะมันเข้าไปซื้อไว้แล้ว
งวดนี้
แม่นกับแปดหาเลขที่บ้านมัน
วันวันที่สองมกรานี่
แม่น
ฝันคือเก่าอีกบ่แม่สง
ฝันว่าพ่อกับ บักที่มันไปละมาคือเก่า
อืม ผู้เสียไปแล้ว
อืม
แม่น
อ๋อมาว่าจังไดบ่ครับแม่สง
ก็บอกว่าจังไดคือว่าก็เดาซื้อเอาจังซี่ล่ะคือว่า สองหาออกแล้วมาหาสองแล้วจะเอาสองหา
มัน มันเคย มันเคยออกคันพ่อกับลูกมาหา
แม่น
อ๋อ
ที่ออกห้าสองสองกับฝันเห็นเขาคือกัน
ครับ
บักพุ่นนะฝันบักพุ่นนะ
อืมผู้ผู้
ปัดลืมมือเลขออกบัดนี้นะมั่วเฮ็ดแต่งานเลขออกมาแล้วว่าผู้แม่กับมั่วเฮ็ดจังซี่ล่ะได้ลืมซื้อ
ครับ อืมเป็นแม่ค้าตลาดเนาะ
เนี่ยจ้า
ครับ
ลืมซื้อทั้งอยากกำลังตาดแม่นบ่อยู่ ก็เลยลืมซื้อกันซื้อก็สิถือกละเพราะมันโตโตดมันบ่
ครับ สองมกราคมนี่ก็ฝันคือเก่า
ฝันคือเก่าฝันแล้วเขามาอีกคือเก่า
ครับ
พอลูกนะ
อ่า
อืม
ถามมานี่มันที่ออกหาสองบ่สองหากับหาสองแม่นบ่แม่สง
แม่น เนี่ยที่สามงวดที่มันต่อกันมาอยู่นั่นน่ะมันจะมาตัวนี้แหม่
อ๋อ
โอ
ครับ
้
ห้าสองสองเนี่ยมันก็อยู่ในนี่แล้วในพ่อสอมันนี่แล้ว
อืม
ฝันอีกบัดนี้ก็ยังมาออกด้วยว่าหาสองน่ะ
ถ้าเลขสามตัวตัวใดแม่สง
เลขสามตัว
ครับ
ก็นั่นแหละที่เขาอ่อนฝันเนาะที่ว่าเลขแปดหกแปดนั่นแหละ
แปดหกแปด
แม่น
แปดหกแปดกับห้าสองบ่แม่สง
กับหาสองเจ็ดสองกับถ่ายรถคันนี้แหละเพราะมันหาเจ็ดสองถ่ายรถเนี่ยไปพาเครื่องมากเลยได้หาสองแล้ว
โอ้
อืมอืม
สองหาบัดเนี้ย จะเอาสองหากับเจ็ดสองงั้นถ่ายรถมัน
เอาเอาเลขสามตัวมีมีตัวใดแน่ก่อนครับแม่สง
แปดหกแปด
แปดหกแปด
แม่น ที่เขาบ่เขาก็บ่เห็นเนาะของ <laughs> ของบ่บ่มองบ่เห็นเนาะ
สามสามตัวมีชุดเดียวบ่ครับแม่สง
จ้า
นอกนั้นก็ ห้าสองบ่
ห้าสองเจ็ดสอง
ห้าสองเจ็ดสอง
แปดห้าท่านแหละ
ห้าสองเจ็ดสองแปดห้า
อืมมีเหตุผลมีเหตุผล
ห้า สอง
ที่บ้านเขา
อืม
เพราะว่ามันเคยออกทุกปี
อืม
ช่วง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 ที่สิ้นปีมันจะออกทุกปีเรียกที่บ้าน
เจ็ดสอง เจ็ดสองกับหยังก็กับห้าแปด
แปดห้า
ห้าแปดห้า
แปดห้า
ห้าแปดนั่นแหละ เท่านั้น
แปดห้าแปดหกเนาะ
นะ
แปดแปดเอาบ่ครับแม่สง
บ่มีนะที่เขียนไว้
นี่เดมันเป็นหาบอยู่แน่หั่น
บ่ฮู้แล้ว <laughs> ตาตูโต๊ดนั่นแหล้ว
เอาไว้ก็ดีคือกัน
อืม
เก้าแปด
ตัดให้ตัดให้
ครับ
จ้า
กับหัวหก
อืม
แล้วหัวหกก็เป็นเก้านั่น
อืม
อืม
กับแปดแปด
กับแปดแปดอืมรัดไว้
อืม บ่หลาย บ่หลายหาง
ไม่หลายดอกหกหาง
นั่น
บ่ได้
อืม
น่ะ
หันก็หมดไปพันสาม
บ้านนี้แม่สง
ได้ผู้ละห้าพัน
แม่สงมักตัวใดมันครับแม่สง
ว่าสินำอันนั้นล่ะนำเลขเก่าเนี่ยแปดห้ากับอัน
แปดห้ากับห้าสองนี่บ่
แดน
แปดห้ากับห้าสอง
เอาตามตัวนี้มักตัวนี้เนาะ
เพราะว่าไอ้แปด
อืม
แปดห้าห้าสองอันนั้นอีเด้ไอ้ไอ้ไอ้พ่อสอมันนั่นแหละ
อืม
อืมห้าสองมีแล้ว
นั่นเออตอนนั้นล่ะ
อืม
แปดหกแปดน่ะ
แปดหกแปด
น้ำส่งถ่ายปีใหม่ปีนี้ไปส่งได้ปีเก่า
แปดแปดแปดเก้าแปดแปด
<laughs>
เออ
ถ้าฝันเห็นพ่อกับลูกนี่มันสิมาตัวนี้ติครับแม่สง
มันสามงวดติดกันแหม่
อืม
คันเห็นยามใดเอามาแต่ตัวนี้ติ
แม่น สามงวดติดกันแม่ที่ว่ามา
ครับ
มาพอลูกกันนี่ก็มีเลขตัวนี้แหม่
อืม
แม่สงมักตัวใดก่อ สิตามตัวใดก่อ
แปดห้าก็หกแปดก็เก้าแปดนั่นล่ะเท่านั้นเจ็ดสองนั่นล่ะ มากมันมากเบิดทุกโตอยู่หันเพราะว่าก็คือ
อืม
มากนะ
อ่า
แม่น
เคยมาเนี่ยแม่สงเนาะอ่า
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้อันหกแปดอันเขาผัดบ่มีเป็นใบเขามีเป็นชุดเขาเลยให้สองใบมีเท่านั้นเลขตัวนั้น
ได้ยินข่าวมานี่ถือกอยู่เรื่อยอยู่ได้ยิน
เรียอยู่
อ่าได้นำความฝัน
แต่บ่ได้หลายดอกมันบ่กล้าซื้อหลาย
ครับ
<laughs> เงินหมุน
อืม
อืมมันดีแล้วมันได้
ท่านโดนได้ยินเฮ่เรื่อยอ่า
<laughs> เมื่อไอ้ที่ว่าออกหกหนึ่งงั้นบ่
อ่า ครับ
ฝันเห็นน้อง น้องก็ถือถือแก้วมาสิถือแก้วแก้วอันนี้ล่ะแก้วแก้วพลาสติกอะถือมา หันเห็นน้องว่าอ้าวทำไมมึงไปใส่บักอันนี้คือแต่งตัวล้อว่าซั่นถามน้องในฝัน อุ้ยนกออกแล้วมันบ่ถือตั้งมันถือมาแบบนี้
อืม
อืม
อุ้ยนกออกแล้วเขาว่าจังซี่บัดนี้ผู้เอี้ยก็ฝันเห็นนกก็ได้น้ำมีหก
อืม
นกกันหนึ่งก็ซื้อหกหนึ่งเก้าหนึ่งก็เลยได้ผู้แปดพันเท่านั้นทุนนั้น
อ่า
ตีง่ายขนาดเนาะ
อ่า
อ่าออกมอ
แม่สงแล้ว
นั่นล่ะ
มอนเนาะ
ตีแม่นแท้ดิ
บ่ธรรมดาเอาให้เรายกให้ได้ไหมนอน
แม่นแม่นแม่น
เอา
บัด
นะ
มอ
เอา
เอา
แม่นบ่นี่เอาเบิ่ง
มอน
อ่า
ครับเอายกให้แนวนั่งอยู่ของเก่านะ
นั่งอยู่หม้องเก่า
นั่งอยู่ของเก่าแล้วแม่สงอืม
อืม
ครับ
เออยกไปพุ่นละ
เนี่ย
อืมเอาพี่น้อง
นี่ล่ะ
ฝันแม่นหมดเฮียนตัวนี้เนาะโอ้ บ่ธรรมดาเด้อแม่สงนะครับเอา
<laughs> ฝันกับตีเอาจะแล้วมัน มาเข้าฝัน
ตัวมักตัวชอบคือตัววงกลมเนาะครับแม่
ให้
จ้า
สงห้าสองกับแปดห้านะครับ
ฝันแม่นหมดเฮียน
เมื่อตอนที่มาให้ก็กับแก่ได้
มาแคปหน้าจอเด้อ
ขึ้น
แล้ว
พี่น้องเฮา
ครับ
เออแม่นส่วนกับ
ก็ได้
นั่น
กับ
ครอบครัวฝันแม่นกัน
เอานิ่งๆไว้เลยครับแม่สงเอา
นิ่งๆแม่สงยืนนิ่งโอเคครับ
อย่านิ่งเลย เอาพี่น้อง
ให้ก็กับแก่ชุดนั้นมามามาให้อยู่ตั้งสามปีพุ่นเด้
กะนายนี่บ่
แม่น
อืม
พอกับแก่ห้องมันได้โลด
ครอบครัวฝันแม่น
เอา พี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะครับแปดหกแปดห้าสองเจ็ดสองแปดห้าแปดหก แปดแปด และเก้าแปด เอาพี่น้อง
เฮาบ่เห็นเลยซั่นสิเข้าบ่เข้ากับเรื่องของบ่ฝันจังซี่จ้า
เป็นแนวทางเนาะแม่สงเนาะ
นี่คือแนวทาง
ครับ
หาโชค
แนวทางก็คือ
อ๋อ
ดีใจปีใหม่เนาะ
แนวทาง
แม่น
ครับขอบคุณแม่สงหลายๆครับ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะแม่สง
ขอบคุณครับ พี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ
พิจารณาเบิ่ง